คลิปนี้ผมมากับเม็ดส้มทั้ง 4 คนเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศไทยทุกคนเลยนะฮะยกเว้นผมคนเดียว แต่บอกเลยนะครับผมว่าคลิปนี้เนี่ยเดือดแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเจอกับตี้อริฝั่งตรงข้ามนะครับผม
จะอยู่ในแรง
เฮ้ยสานิทใช่ปะ
ตอนนี้
เอ้ย
เอสานิท
เอ้ยซานิไม่ส้มซานิไม่ส้ม
เฮ้ยสานิทสานิท
เละ pro league โคลีกที่โคลีก
อ๋อนี่ก็ห้ามแพ้เลยดิ
ตอนนั้นผมกดเจอมันประมาณ100ดาวอ่ะแต่มันบอกว่าอะไรวะเพื่อที่หลับมันแล้วมันก็มาบ่นบอกว่าพวก5ดวงกันไหมอะไรเงี้ย
ไม่ได้
อ๋อนี่ไงก็เจอแล้วนี่ไงมาดูกันนะครับผมว่าการต่อสู้กับแก๊งเม็ดส้มอันดับหนึ่งในทีมของผมกับคู่อริของเขาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันในคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมอยู่ในท่ามกลางของผู้เล่นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมซึ่งในตี้ของผมเนี่ยจะประกอบไปด้วยอาเทนาอ้อยอันดับหนึ่งครับผมแจกรอยยิ้มเซฟิร่าอันดับหนึ่ง GM มายุสกัดอันดับหนึ่งและสุดท้ายเซเนียลอันดับหนึ่งมอสเด็กอ้วนและรู้จักแมวไหมที่ไม่มีอันดับอะไรเลยครับผม
ว่างเปล่า
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมากับคอนเทนต์อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ทั้งทีมยกเว้นผมนะครับซึ่งในอดีตแล้วเนี่ยจริงๆผมเป็นอาเลนอันดับหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่าในสำหรับตี้นี้ทุกคนก็น่าจะเห็นตำแหน่งกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในทีมของเราเนี่ยมันขาด carry นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาเล่นกับแก๊งอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกันนะครับผมแต่เราจะต้องมาเล่นในตำแหน่ง carry เพื่อทดแทนทีมของเขาที่ขาดไปนั่นเองนะฮะก็ไม่รู้จะได้เล่นตัวอะไรเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะ call เล่นกับน้องเขาด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปเล่นกับน้องเขานั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปในช่องกิจงานให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับผมพร้อมนะพร้อมนะกดได้เลย
โล
พี่เขาพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อมแล้วกดได้เลยครับ
โอเคครับโอเคครับ
นะครับไปแล้วครับคุณ
แป๊บนึงครับเดี๋ยว <laughs> น้องผมไปกรอกน้ำอยู่
ได้กรอกน้ำเลยเหรออันนี้ก็เป็นเม็ดส้มอันดับหนึ่งของแท้นะครับผมกดมือเล่นเองไม่ปั๊มนะฮะซึ่งเขากดกันเป็นตี้ประจำอยู่แล้วนะครับผม
มันไม่ได้ไปกรอกน้ำ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมา
เออนั่นแหละกว่าจะมากดเลย
อ้าว
ไป
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเจอห้อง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 
เลยอย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจโยกก็เปล่า ไม่ใช่โยกอ่ะ
เออเจอห้องเจอห้องได้แล้วได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
นี่เล่นแล้วเว้ย
ซื้ออะไรไหม
หลับแต่กลับมาได้
แบนอะไรดีแบนอะไรดีปกติแบนอะไรกันเนี่ย
อันดูตัวเดิมป่ะพี่
ดีป่ะบอส นี่ไง พอเล่นด้วยนี่
แบบอะไรดีวะตัวท้าย
หายาไป
อันนี้ปกติ carry ในทีมนี้ต้องเป็นตัวอะไรนี่
แครี่ในทีมนี้เหรอ
ใช่
ไวโอ
ตีน้องมันเล่นหลายฮีโร่อ่ะที่มันเล่นหลักก็ไวโอครับไม่ก็
แต่ van มาเล่น van โหดมากแต่มันโดนไป
เออเปิดหัวไปเลย
เลย
ไอพี่เล่นตัวอะไรก็บอกนะ
โห
มาเอาตัวที่มั่นใจเลยพี่
แต่พี่เลย
ตัวมั่นใจเลยเหรอ
ชิวๆเลย
เฮ้ยเจอ
คิวเลยเหรอ
ซีเฮดป่ะ
ชิวเลยเดี๋ยวเจอภาพแบกโอ้ยโดนแย่งเฮ้ย
เฮ้ยมา เป็นคลิปใหม่
ได้ไม่ใช่ละ
อดแดกโดนเซเนียล
ว่าหยิบทำดีทำดี
ใช้ไม่หยุดเลยเนี่ย
เออตายหมดจะตายหมดจะตายหมดเจ็บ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 
มันมด สวยสวยตายหมดตายหมด
เป็นหัว
ลีเลียลีเลียลีเลีย
ผิดตัว
เฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะสวยสวยสวยน้องสวย
ขาดให้ขาดให้ขาดทีละ
มด
ดูที่หน้าสวยสวยสวย
กีฬาโดนกีฬาโดนสวยสวยครับ
โอเคโอเคโอเควนต่อเล่นวนต่อเอฟหมดแล้ว
แค่รับไปที่หน้าหน่อยสวยสวย
สวยสวย
แล้ว
เข้ากลางเข้าจบได้จบได้จบได้
ได้จบได้จบได้จบได้ ดูชนะดูชนะ
ดูต้องเอาป้อง ตาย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 มัน
สวยสวย
อยู่ไว้ที่กัน
มา
ปันปันปัน
จบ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 
จบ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 สวย
สวย
สวย
เมื่อกี้กูโดนใช้กูไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้สัตว์
ใครใช้เองอ่ะแม่เหรอ
90 ดาวเขาเล่นกัน8 นาทีจบแล้ววะเนี่ย
ใช่ใช่แม่ไม่ใช้ ไปเจอ
มันยังไม่รู้ซึ้ง
เออ เรามันไม่ครบไง
เจอตี้เดิมป่ะเนี่ย
เออเปิดเลยพี่แวนซีเนียลได้นะ
เปิดซิเลย
จะหยิบอีนี้มาหรือเปล่า มันหยิบตรงนี้เออมันหยิบเกียร์ได้
ไอ้มอส มันลดเกาะเยอะมากเลยนะเกมนี้
จริง
อันนี้ปกติในตี้จะมี
ไป
carry อันดับหนึ่งอีกคนหนึ่งใช่ป่ะ แบบเก็บพร้อมกัน
แวน
ปกติ
เป็นแวนเหรอ
เล่นกับน้องอีกคนนึงครับผม
อ่า
ที่คุยกับพี่แหละ
เจอนี่ก็
มันเล่นเรา
ตำแหน่งรับทารอนเออนี่พี่เคยจะอยู่ในแรง
เฮ้ยสานิด
ไอ้ท่านี้
เฮ้ยสานิด
อันนี้คือเจออะไรอ่ะ
แก้แค้นพี่ฟุกแก้แค้นพี่ฟุก
พี่ใหม่
อันนี้โคลีโคลีกี่โคลี
ที่มันเคยมีประเด็นกับผมพี่ตีผมอ่ะมันชอบมาแบบท้าชนแล้วว่ามันมาด่าอะไรเงี้ย
ลีครับโคลีครับ อ่ะ พี่
อ๋อนี่ก็ห้ามแพ้เลยดิ
เออไอ้ที่ผมไปลงที่แรก
ใช่พี่
<laughs> โอเค
พี่ ตอนนั้นผมก็เจอมันประมาณ100ดาวอ่ะแต่มันบอกว่าอะไรวะเพื่อที่หลักมันแล้วมันก็มาบ่นบอกว่าพวก5-5ดวลกันไหมอะไรเงี้ย
ไม่ได้
อ๋อนี่ไงก็เจอแล้วนี่ไงเออ
แล้ว มันท้าพวกผมเล่น5-5แล้วมันก็แพ้ผมสองตาแล้วมันก็
เออ ใช่
เออ
ที่เก่ามัน
ผมยังมีรูปอยู่เลยบัฟผมอะ
ไปท้าเขาแล้วแพ้เองนี่ก็แปลกๆนะที่แบบมันก็จะเขินๆหน่อยนะ
ผมแบนผิดอะอะไรอะ
นั่นน่ะยังไม่เริ่มเกมเลย
เนี่ย
เอาขี่ไม่กล้าเสียเลย
จบบนจบบนจบบน
พอพอพอ
เอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวกูจะ
พอพอ
เอ้ยขี่มาปิดว่ะสี่ตัวผมไม่ได้
เวลาเวลา
ไว้บ้าง
ไม่ได้ไปมัน
เอ้ยสวนได้สวนได้สวนได้
เจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยทางหน้าเขาไอ้เขาแดง
เอ้ยสวนสวน
ชั้นสองชั้นสอง
พี่มาพี่มาพี่มา
จะตายหมดจะตายหมด
ตาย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 
ตาย
พี่มาแล้วพี่มาแล้วมีแพนิคปะไม่มีใช่ปะ
จะตาย
ตายตายพี่ตายตายตาย
เอาดิ
สวยสวย
อ่ะพี่เหรอได้
รอดอยู่รอดอยู่
ไปออกไปออกไปเดี๋ยวมันซิกมันกลางกลาง
เฮ้ย อีกกี่ปีอีกกี่ปีอีกกี่ปี
ยูพี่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 ยู
รอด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 
ตาย
รอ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 
สวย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 
อีกกี่ปีแล้วอีกกี่ปี
อ่าไออาร์เจน่าไปเคลียร์เว็บกลาง เคลียร์เว็บกลางได้ปะเคลียร์เว็บพี่
แต่ตัว 50 นะ
รอกลางพี่ด้วยรอกลางพี่ด้วยรอก่อนรอก่อนรอก่อน ตีคือเรียกรอเอ้ยเดี๋ยวเรียกกลางมาชน
ไอ้มอสเคลียร์ไปเลยก็ได้มอสเดี๋ยวกูรออีกเวฟนึงก็ได้
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมเคลียร์แล้วผมรีนะแล้วพี่มาตีมังกรเลยนะผมรีก่อน
เปิดมาสวยเปิดมาสวย
สามแรกหนึ่งก็คุมยุมันโดนผมตันสามตัว
ระวังนะระวังนะ ตัวมันบ้าไฟอ่ะระวังนะ
นี่ฉี่
เฮ้ยเอาฉี่ดิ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 
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดปิดได้ปิดได้ปิดได้ตายตาย
หลอน ตายตายตาย
ตายตาย ตาย
พี่ขอบพี่จีขอบลงไปรับกลางพี่จีขอบกลางชนพี่
ไอ้เหี้ยกลาง ไม่ทันว่ะทันปะวะ
บนน่าจะโดนนะ
น่าจะได้ตัวหนึ่งผมกำลังไป
โอเค
เฮ้ย
ครับพี่
เฮ้ยล่วงโดดแล้วล่วงโดดแล้ว
เฮ้ย ต่อได้ไหมต่อได้ไหม
โอเค ได้ปะเขาได้ปะ
ได้อยู่ได้
ตาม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 
ได้ได้
เคเคเคตายตายตาย
สวยสวย มังกรทันปะ
ไม่ได้
ทันเฮ้ยขี่มาไอ้เหี้ย
ทันทัน
โอ้สงสารเลือดเลือดออฟกูว่ะ
กูโดนป้อมรอบไปสองเม็ดเลยไอ้เหี้ย
เอา ดักแทนก็ได้เอาดัก
เฮ้ยเอ้ยมันอาจจะดักพุ่มบนปะเออซ้าย
ไม่มันเดินออกมาพี่ไม่ได้กบในพุ่มกบในพุ่มกบในพุ่มปะ
พี่จีขอบไม่ตีผมไม่ตีนะพี่จีขอบผมไม่ตีนะ
ได้ได้นะ
โอเคโอเคโอเคพี่รับกลางมาเลยนะ
สองเหยียบสอง
เอาดิ
มาแล้วอ่ะ
เกม
ดูมัน
เมนมันเจ็บเมนมันเจ็บ สองบัฟปะสองบัฟปะ
ไม่ได้
ทำแบบไหนแต่
ไม่รอดึงเชิงก่อนก็ได้
กบอยู่ L กบอยู่ L กบอยู่ L
ตีบูไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเคลียร์บนแล้วก็เอาก่อน
ก่อนปะล่ะ
ไปกบ
ป้องก่อนได้หมอมาเอาพริกหน่อยเอาพริกหน่อย เอาพริกเอาพริก
ตัน
แล้วผมรับกลางให้พี่ผมรับกลางให้
ตายพี่ตาย
ไอ้กบหลัง
ตาย
ครับมา
ลงไม่โดนลงไม่โดนลงไม่โดนสวนได้
เก็บได้เก็บ
อี
ผมก็ได้ขึ้นเลย
เอ้ยเอาไอ้กี้ก็
สวยสวยสวย
ไอ้พลิกแล้วพลิกแล้วพลิกแล้ว
โอ้ยฉี่เข้า
สวยครับสวยครับ
เดี๋ยวเลยจ้ะ
รับอยู่รับอยู่
อะไร
มังด้วงมังด้วง
ไอ้บนแตกนะเนี่ย
รอดรอดรอดกูรอดกูรอดเอ้ยอ้าวเหี้ย
เอาหลังเอาหลังเอามาเอามาเอามา
โอ้ไม่แตกหมดละ
เดี๋ยวแล้ว
ดูได้แม่มึงอ่ะตัด
อ้าวกูออกได้จริงเนี่ยกูออกได้แล้ว
ไปเลยไปเลย เฮ้ยกูทำอะไรอายุ
กูออกได้
ไปกูก็ตกใจไอ้เหี้ยแต่ถ้าจะยานไปแล้วมันต้องช่วย
ไม่ทันนะไม่ทันนะ
เฮ้ยระวังพี่ระวังกบระวังกบเฮ้ยมันปิดหลังเอาได้ปะ ได้ได้เอาได้
ผมโดน
ตายวะ รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
ร่วงไม่ตีว่ะ
เว็บบนอาจจะต้องมาช่วยหน่อยนะ
เล่นบนแบบ
แต่ไม่แตกหรอก
ไม่ช่วยบน
มันตีเบา
มันเอามาก่อนนะพี่
มันตีมังกรมันตีมังกรมันเปิดมังกร
จะแชมป์ทีมก่อน เราไม่ลงว่ามอสเราไม่ลงปะ
มีลงอีก5 วิมีลงอีก5 วิ
ดีนะดีนะ
กรอบเล่นได้พี่
ตาย
พี่ขอบใส่เลยใส่เลยใส่เลยมา
สวยสวยสวย
ไปตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อยตาม
แล้วมาแล้วเหยียบ ต่ออาทิน่าเห็นมั้ยสวยสวยสวย
มา
ต่อ
สวยสวย
หมดแล้วอีกี้มาแล้วอีกี้มาแล้ว
เล่นบนไปเลยนะเว้ยเดี๋ยวผม
สูงได้สูงได้ระวังด้วงตก
ไหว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 
ด้วงเบิร์ดหมดแล้วด้วงเบิร์ดหมดแล้วเหยียบ
ต้องหมดเรื่องหมดเรื่องหมดเรื่อง
ขัดทีเหยียบขัดที
ม้วนมาม้วนหน่อยมาม้วนหน่อยมาม้วนหน่อยโอเค
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เอาได้นะกลางได้นะ ออกมาก่อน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 
เอาบนหน้าบน
มาอยู่มารับอยู่รับอยู่รับอยู่
บนหน้าแตกว่ะ
ก่อนเอ้ยไอ้ยูลากมาหาเขาเนี่ยมึงลากมาหากูทำไม
ถอยก่อนถอยก่อน
ไอ้เหี้ย
เอ้า
เอ้ยระวังอีกี้ปลาระวังอีกี้ปลาพี่
ของขวัญไง
โอเคโอเคน้องโอเค
ขวัญของ
สับ
แม่ง
ไป
เลยได้ปะสลับเลยได้ปะเว็บเนี้ย
ลากมาหากู
ได้พี่ได้สับเลยสับ
ได้
กบอยู่ซ้าย
ล้างไอ้ลง15 วิครับลง15 วิ
โคตรวุ่นวายเลย
ล่างล่างล่างเข้าล่าง
งอกงอกจัดงอกจัดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีกี้ปลา
หัวล่างนะดวงหัวล่างระวังถอยมาก่อนแต่จวดล่างสามบนหนึ่งสี่นะ คิดก่อนมันดักเอาเอ้ย
ใน
หายโดนตั้งตับ
พุ่มในพุ่มมีในพุ่มมี หายนะระวังระวัง
มันเยอะ แล้วมัน
หายสี่หายสี่หาย
สี่ตัวสี่ตัว
บน
สี่ตัว
หายแล้ว
ขี่บน
สี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว ใจปะมันจะเล่นได้นะมีล้างอยู่
ล่างน่าจะสามนะกลางหนึ่งบนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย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 มั่ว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 
ไป ตัวใหญ่
ลงลงลง
งานม่วงงานม่วงงาน
ล้างล้างล้างเหยียบเหยียบสองเหยียบสองเหยียบสอง
ยิงยิงไม่มีฟิกว่ะ
ลงได้แล้วปะ
พี่ยู
ทำไม่ทัน
พี่ยู
ฮะ
ฮะ
เฮ้ยสจวตเจ็บสจวตเจ็บ
ฮะ เหี้ยอะไรกูเอาท่าเหี้ยอะไรอ่ะ
สวยสวยมอสสวย
ช็อตไฮ
อ้อมโดดไปสวยน้องสวยเออ
ตาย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 สวยครับ
โอเคดูป้อมดูป้อม
ฉี่ไม่มีผักนะฉี่ไม่มีผักนะ
มาขี่มาขี่มา
ไม่มีล้างไม่มีล้างนะครับไม่มีล้างแล้วไม่มีล้างแล้ว
ไม่มี เลยเลยฉี่ไม่มีฉี่ไม่มี
อยู่นะขี่อยู่
ซอยให้ซอยให้
ป้อมแรก
ล้างป้อมได้
ซอยป้อมให้ แตกกลางปะ
มาสี่ตัวมาสี่
พี่ขอบพี่ขอบ
ขวาสามขวาสามขวาสามยังไม่เกิดอีกหนึ่งได้กลางนะเนี่ย
ตัวมาสี่ตัวระวังระวัง
ว่า
อยู่ปะ
บ๊ายบาย
เอ้ยรอดป่ะรอดป่ะเอาให้รอดเอาให้รอด
ท
เอาสวยเออน่ารับ
ตัวมันรุ่นไหนตัวมันรุ่นไหน
ไป
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
นี่ตีมังกรเล็กตีมังกรเล็กอยู่
ไอ้
ก็วะมันก็ว้าแบบ
ได้ขี่อยู่นี่
ผมมีลงนะครับผมมีลงนะ
เกิดปลาเกิดปลาเกิดปลาเกิด ขี่ไม่มีฟิกขี่ไม่มีฟิกขี่มีฟิกอีก6 นาทีกว่า6 นาที 30บวก
ผมไปรับบอลก่อน
ไม่ผ่านอนุมัติเลย
เฮ้ยบนบน
มีลงมีลงมีลง
ไอ้ปลาลงอ่ะ
ลงลงลงได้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  สวยกดไปนะกดไปนะระวังระวัง
ตาย
พี่มาพี่มา
เลสมีนะ
เล่นมาเล่นมา ได้อยู่
งั้นปักล่างด้วยเลย
ทำอะไรกัน
สามบนสาม
คลิปเข้าคลิปเข้าตีป้อมได้ครับ
ได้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  อยู่ต้องอยู่เจ็บ
พอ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 
เมื่อกี้กดทันทัน
บนกลางดิหรือว่า
อย่าทำมันนะ
บัวสามนะ
ให้เราทำ ที่ปกติแล้วปกติแล้ว
นี่มานี่มานี่
แม่งเอ้ยดีใจเอามีฟ้า
มาพุ่นมาสามตัว
มันจะมงมันจะมง
มันเล่นมาเล่นมาเล่นมาเล่น
ไหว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 ชัวร์ไหวชัวร์
นี่อยู่นี่เคสอยู่นี่เคสอยู่นี่เคสอยู่นี่
เดี๋ยวอยู่ตาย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 หมดตายหมด
ทำไม
เฮ้ยพยศยศยศแหละยศแหละ
เกิดมาผมมีลงนะครับผมเกิดมาผมมีลงนะ
เอ้ยใจเย็นยูยูใจเย็นยูใจเย็นอย่าเพิ่งเข้า
เรียกฟิกแล้วฟิกแล้ว
โอเคได้จริงใช่ไหม
ได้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 
ที่สองนะน่าจะมีแล้วหรือเปล่า
พี่ก่อน
ผมรีนะเว้ยผมรีผมรีเอ้ยเล่นเอาดาร์กว่าเอาดาร์กว่าเล่นพร้อมดาร์ก
เออไอ้ชนะเพื่อนที่ตีฟ้าหน่อย
ก็ดาร์กเกิดเล่นพร้อมดาร์กว่าพี่
ระวัง โอ้ย
ล้าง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 
เวลามาฟ้ากู
เรา
ตีเฮ้ยตีเฮ้ย
เราสองบัฟแล้ว
เยอะบนเยอะเอ้ยเปิดได้เปิดได้แต่มีแวน
น่าแต่ซื้อได้อยู่
เราเอาทีละบัฟแล้วไปเอามังกรต่อก็ได้นะ
อย่าแบบแจ้งเตือนไอ้สัตว์
ปล่อยล่างไหมปล่อยล่างไหมปล่อยล่างไหม
เออปล่อยล้างก็ได้
เอ้ยมันอยู่นี่เอ้ยอยู่ข้างหน้าผม
แล้วแล้ว
ได้มาได้มาคน
เล่นได้เราโคตรนำเลย
แค่นี้
กันห่าง6,000นะ
สวยสวยโอ้ยไม่ตายว่ะดาเมจ
ต้องมองแล้วต้องมองแล้ว
นี่พี่อยู่อ่ะแค่
วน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 หลังอยู่หลังอยู่หลังอยู่ดูหลังหน่อยถอยมันถอยมาหลังก่อนถอยมาหลังก่อน ถอยมามอสแล้วรู้สึกจะควายเลย
ไอ้ทีมมันไม่ออกตัดเลือดดิ
ตัวไหน
นิกกี้
ปกติเว็บแรกอะพี่ต้องไปตัดคลิปออฟนะเว้ยให้ออฟมันจนอะ ออฟฝั่งเราอะ
เออมา
ไม่กูช่วยหน่อย
เอ้ยดันเข้าสาม
บนสูงนะบนสูงนะ
อยู่ที่กลางอยู่ที่กลางได้
ล้างล้างล้างผมอีก35 วิ
โอเค
ล้างผมอีก35 วิ
รอเล่นพร้อมพีก็ได้นะเว้ย
ระวังฉี่พลิกผักระวังฉี่พลิกผักผมยังไม่มีล้าง
เอาไว้น้องกูข้างอะไรวะ พี่
ไปหมด
ความแตก
ไม่เกี่ยว
หมดเก็บหมดเลย
ผมทำป้อมอยู่ทำป้อมอยู่
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนรอ
บนได้บนได้บนได้เดี๋ยวบนได้
ไป
บนเล่นบน
เดิน
บนเลย
มาเดินมา โอเค
เอามาเอามา
คนละได้เดิน
เฮ้ยแล้วบางทีฝั่งบางทีฝั่งกูพลิกรอบพลิกรอบ
โอเคพอแล้วพอแล้วผมรีให้พี่
พอก่อนไปพี่เฮ้ยด้วงมาด้วงมา
ต้องไม่ชอบหมงหัว
เออ
ที่เป็นแค่สัก
มันปกติมันไม่ได้เล่นพันนี้มันเอ๋อพี่ตัวนี้
มันเจอหน้าใครของผมหมดเลย
เออ
เฮ้ยแต่ขอพาได้ปะล่ะจะกินเนี่ยขอพาได้ปะล่ะ โอ้โหโอ้โห
โอ้ย ไอ้มอส
ลงอยู่ลงอยู่ลงอยู่ลง
ขอมา
อะไรเอ้
ก่อนเดี๋ยวพี่
อยู่แต่มัน
ยปิดได้นะ ไม่ได้แล้ว
แล้วป่ะ
ไม่ได้
ถอยมอถอยอย่าไปแถมอย่าไปแถม
อุ้ยตัวฟิกเฮีย
มีลงแล้ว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 
แต่ตัวไม่มีฟิกพี่
7 วิเกิด
ตัวไม่มีฟิก
โอ้โหดูมันเดินดิ
มีลงนะมีลงนะ
ตีไม่เข้ามันตีไม่เข้ามันไม่ตีนะเพื่อนไม่ตี
ได้ปะ
สวยเฮ้ยไม่ได้
เฮ้ยตาย ดวงตาย
ถอยดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กบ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 20กบ20
จะจวนหมดจะจวนหมด
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาสันพื้นไอ้เหี้ย ไล่ดีไล่ดีไล่ดีขี้หมดขี้หมด
หมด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 
ไปได้
ไม่ถึง
เยี่ย
ส้มกูทำอะไรวะ
ไอ้มอสกูไล่เดี๋ยวกูไล่
แล้วกบอยู่
An
ผมกบไว้หมด
กบมันโกงจังวะแม่งแมนดิ เอ้ยมาได้แล้ว
พูดเลยวะ
มีคลิปกลางนะมีคลิปกลางนะ
ไอ้เหี้ย ที่สกัดกูทุบอะไรวะกูไม่โดนเลย
อ๋อ skill กูไม่ถึงไอ้เหี้ยแสงกูสั้นโทษที
เอาคนก่อนเอาคนก่อนคนจริงก่อน
ผม ค้ำป้อมผมค้ำป้อมอยู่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 ค้ำป้อม
ก็เออ
เอาอีกไหมล่ะเอาอีกไหมล่ะเอาอีกไหมล่ะด้วงอ่ะมันกันเนี่ยมันหม่งช่วยแล้วนี่ตัวเนี้ย เออนี่ไงนี่ไง
เอ้ยผมว่า
นี่ไงมันหม่งช่วยอยู่แล้วนี่
ผมว่า หัวแหลมเปี้ยเลยหัวแหลมไปเลยเนี่ย
พี่ผมไงเลยได้ได้ง่าย
โอ้โหกล้าพูดได้ไงวะ
เกี่ยวได้ไหม
เออไม่เกี่ยวหรอกคู่กลางเรามันโหดไงมอสก็รู้ๆกันอยู่
จริง
จริงครับจริงครับ
อ้าวไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะมอสชัวร์น้องคู่กลางเรามัน
จริงครับ
เย้
โหดอยู่แล้ว
ไอ้กูได้อันดับสองเฮ้ย
สวยๆเลยวะมีส้ม4คน และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้และช่องนี้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ